สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูทรายในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้คุณครูทรายจะพาเด็กๆ มาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
เด็กๆ สามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้และใบกิจกรรม รหัส 215 ได้จากแพลตฟอร์มของโรงเรียนได้เลยนะคะ รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ย มาดูหัวข้อเรื่องของการเรียนในคาบนี้กันนะคะ 1. คำศัพท์น่ารู้ 2. เนื้อเรื่องย่อ 3. ถามตอบจากเนื้อเรื่อง และสุดท้ายค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียน ช่วงคำศัพท์น่ารู้ วันนี้ครูทรายก็เอาคำศัพท์น่ารู้มาให้เด็กๆ ได้ทำความรู้จักกันด้วยนะคะ คำแรกค่ะ นกเงือก อ่านว่า นกเงือก ความหมายของคำ ชื่อนกชนิดหนึ่ง ลำตัวสีดำ ปากใหญ่ อยู่รวมกันเป็นฝูงในป่าลึก เช่นนกเงือกกามช้าง ตัวอย่างประโยคนะคะ นกเงือกเป็นสัตว์สงวนที่ควรอนุรักษ์ไว้ คำศัพท์น่ารู้คำที่สอง คำว่า คาคบ อ่านว่า คาคบ ความหมายของคำ ส่วนของต้นไม้ที่กิ่งใหญ่กับลำต้น แยกกันเป็นง่าม ตัวอย่างประโยค กล้วยไม้ป่าบนคาคบ ออกดอกบานสะพรั่ง คำศัพท์น่ารู้คำที่สาม ตะขบ อ่านว่าตะขบ ความหมายของคำ ชื่อผลไม้มีหลายชนิด เช่น ตะขบไทย ต้นตะขบหนาม ผลกลม เมื่อสุกมีสีม่วงแดงหรือแดงเข้ม รสหวาน รากใช้ทำยาได้ ตะขบฝรั่งต้นไม่มีหนาม ผลเล็กกว่าตะขบไทย เด็กๆสามารถดูภาพได้จากมุมบนขวามือของสไลด์ได้เลยนะคะ ต่อไปคำศัพท์น่ารู้ คำว่า พรรณนา อ่านว่า พรรณนา ความหมายของคำ กล่าวเป็นเรื่องเป็นราวอย่างละเอียดให้ผู้ฟังนึกเห็นภาพ เช่น กล่าวถึงธรรมชาติที่สวยงาม ตัวอย่างประโยค เด็กๆเขียนพรรณนาความงามของธรรมชาติในป่า คำศัพท์น่ารู้คำต่อไปเลยนะคะ เสนอคำว่า มะขามป้อม อ่านว่า มะขามป้อม ความหมายของคำนะคะ ชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่ง มีผลกลม รสเปรี้ยว ฝาดชุ่มคอ เมล็ดแข็ง ผลใช้ทำยาได้ เด็กๆเคยเห็นมะขามป้อมกันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆไม่เคยเห็นมะขามป้อม ครูทรายก็นำรูปภาพมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ อยู่ด้านมุมขวาล่างของ PowerPoint เลยค่ะ ต่อไปคำศัพท์น่ารู้คำว่าสมดุล อ่านว่า สมดุลหรือสมดุลก็ได้นะคะเด็กๆ ความหมายของคำ เสมอกัน เท่ากัน ตัวอย่างประโยค นกช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติด้วยการกำจัดแมลงและแพร่พันธุ์พืช ศัพท์น่ารู้ สังวร อ่านว่าสังวร ความหมายของคำ ระวัง เหนี่ยวรั้ง ตัวอย่างประโยค คำพูดของเขามีน้ำหนักเหนี่ยวรั้งการตัดสินใจของฉันไว้ ต่อไปนะคะ
ช่วงเนื้อเรื่องย่อ วันนี้นะคะ ครูทรายจะพาเด็กๆ มาอ่านเนื้อเรื่องย่อสรุปเรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ยในหน้า 175 ถึง 181 นะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ เนื้อเรื่องย่อในวันนี้ ครูทรายจะพาเด็กๆมาอ่านเนื้อเรื่องย่อสรุปเรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ยกันนะคะ พร้อมแล้วไปอ่านกันเลยค่ะ เด็กชายและหญิง 20 คน มาเข้าค่ายของชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน พี่เอกเป็นผู้นำกิจกรรมค่าย และพี่อีก 4 คนคอยดูแล พี่ๆชวนน้องๆร่วมกันปลูกป่า โดยวิธียิงกระสุนดินเหนียวที่หุ้มเมล็ด
พันไม้ยืน
ต้นไปยังพื้นที่ที่ต้องการปลูกป่า หรือพื้นที่ที่ไม่เหมาะจะให้คนเข้าไปปลูกด้วยตนเอง และเมื่อฝนตกทำให้ดินเหนียวอ่อนตัวต้นอ่อนก็จะงอกงามขึ้นต่อไป
ในการเดินป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติของพืชและสัตว์ ทุกคนจะต้องพันขาด้วยผ้าเนื้อแน่น ตามวิธีที่พี่ๆสอน เพื่อป้องกันทากที่อยู่ตามพื้นดินชื้นๆ เกาะขาและดูดเลือดกิน พวกพี่ๆได้แนะนำวิธีการเดินป่าอย่างมีระเบียบวินัยให้น้องๆฟัง โดยให้เดินตามทาง เพราะจะได้ไม่เหยียบพืชและสัตว์ ไม่พูดคุยส่งเสียงดัง เชื่อฟังผู้นำ มีสายตาว่องไว เพื่อจะได้เห็นความเป็นอยู่ของสัตว์ตามธรรมชาติจริงๆ เด็กๆใช้กล้องส่องดูนกที่มีสีสันงดงามหลายชนิด เช่นนกเดินดงหัวสีส้ม นกเงือกกรามช้าง เป็นพ่อนกที่คอยหาอาหารมาให้แม่นกที่กำลังกกไข่ มันจะใช้ดินมาปิดรังเพื่อป้องกันศัตรูให้แม่นกและลูก จนกว่าลูกนกโตพอจะบินได้ พ่อนกจึงต้องหาอาหารมาให้ทุกวัน นับเป็นงานที่หนักและเสียสละของพ่อนก ดังนั้นถ้ามันถูกคนยิงตาย แม่นกและลูกจะอดอาหารตายไปด้วย พี่ๆเน้นให้น้องๆรู้ว่า นกเป็นผู้รักษาสมดุลธรรมชาติที่สำคัญ โดยช่วยกำจัดแมลง หนอนที่เป็นศัตรูพืช และนกยังเป็นตัวบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของป่าด้วย มีน้องคนหนึ่งสนใจจะเลี้ยงนก แต่ไม่ได้นำมาขังในกรง จะเป็นการหาอาหารมาให้นกกิน อย่างที่คุณตาเคยหว่านอาหารที่ลานหน้าบ้านให้นกบินมากิน มีผู้เตือนเรื่องศัตรูของนก เช่นหมาแมวที่เราต้องช่วยกันป้องกันให้นกด้วย
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะ
ช่วงถามตอบจากเนื้อเรื่อง
ตั้งแต่ต้นคลิป เด็กๆลองตอบคำถามจากเรื่องกันดูนะคะ ไปดูคำถามข้อแรกกันเลยค่ะ คาคบหมายถึงอะไร กอไก่ ต้นไม้ผลกลมมีรสเปรี้ยว ขอไข่ ผลกลมเมื่อสุกมีสีแดงเข้ม รสหวาน คอควาย ส่วนของต้นไม้ที่กิ่งใหญ่กับลำต้นแยกกันเป็นง่าม ติ๊กตอก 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 เด็กๆตอบข้อไหนคะ
ตอบข้อ
ตอบข้อคอควายถูกต้องค่ะ
2นะคะ สมดุลหรือสมดุลหมายถึงอะไรกอไก่เสมอกันเท่ากันขอไข่ระวังเหนี่ยวรั้งคอควายดงป่าเด็กๆตอบข้อไหนคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบข้อกอไก่ค่ะเสมอกันเท่ากันต่อไปข้อที่3นะคะ ลำตัวสีดำปากใหญ่อยู่กันเป็นฝูงจากประโยคนี้กล่าวถึงสัตว์ชนิดใด กอไก่ทากขอไข่แมวคอควายนกเงือก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆตอบข้อไหนคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายค่ะนกเงือก ต่อไปเลยนะคะคำนี้อ่านว่าอย่างไร กอไก่พะนะนาขอไข่พันนะนาคอควายพันนาข้อนี้เด็กๆตอบข้อไหนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปิ้งปอง ข้อขอไข่นะคะพันนะนา
ข้อต่อไปเลยนะคะเด็กๆคำนี้อ่านว่าอะไร กอไก่สังวรขอไข่สังวระ คอควายสังวนข้อนี้เด็กๆตอบข้อไหนคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ปิ้งปองกอไก่ค่ะสังวร
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับหัวข้อถามตอบจากเนื้อเรื่อง เด็กๆทำได้กี่ข้อกันคะ ช่วงสุดท้ายนะคะกิจกรรมท้ายบทเรียน ครูจะมีกิจกรรมมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันนะคะเป็นเกมง่ายๆก่อนอื่นเราก็ไปดูกติกาก่อนไปเล่นเกมกันเลยนะคะพร้อมแล้วไปเลยกติกาในการเล่นเกม 1. ครูจะมีภาพและข้อความมาให้เด็กๆ 2. ให้เด็กๆลองจับคู่ภาพกับคำให้ตรงกันนะคะ ลองทายภาพสีภาพนี้ดูสิคะ ว่าภาพแรกควรอยู่คู่กับคำว่าอะไร คำไหนคะเด็กๆ มะขามป้อมถูกต้องหรือไม่ คำที่สอง ภาพที่สองควรคู่กับคำว่าอะไร ตะขบถูกต้องหรือไม่ คำที่สามภาพที่สามค่ะ ตรงกับคำว่า นกเงือกถูกต้องหรือไม่ และคำสุดท้าย ภาพสุดท้าย ตรงกับ ทากถูกต้องหรือไม่ เราไปดูคำตอบกันเลยนะคะ ปิ้งปอง ถูกต้องค่ะ ไปดูเฉลยเต็มๆกันเลยนะคะ เด็กตอบถูกกันทุกคนหรือเปล่าคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เกมที่ครูทรายเอามาฝากในวันนี้
ช่วงฝึกสมองประลองปัญญากับแบบฝึกทักษะ ช่วงฝึกสมองประลองปัญญา ครูทรายจะพาเด็กๆมาทำใบกิจกรรม รหัส 215 รูปร่างหน้าตาใบกิจกรรมจะเป็นประมาณนี้นะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมได้จากแพลตฟอร์มของโรงเรียนได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็ไปลงมือทำใบกิจกรรมนี้กันเลยนะคะ ไปเลย วันนี้ครูทรายจะพาเด็กๆทำใบกิจกรรม 3 ข้อนะคะ ส่วนข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 10 ครูทรายจะให้เด็กๆไปฝึกทำด้วยตัวเอง แล้วอย่าลืมส่งการบ้านมาให้ครูทรายกันเยอะๆนะคะเด็กๆ งั้นเรามาเริ่มทำตั้งแต่ข้อแรกกันเลยนะคะ ชื่อใบกิจกรรมรหัส 215 เรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ย เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อ 1 ใครเป็นคนสั่งเด็กๆยิงหนังสติ๊กคะเด็กๆ กอไก่ พี่เอก ขอไข่ พี่เอ คอควาย พี่อ้วน ข้อนี้ตอบพี่เอกนะคะ จากในเนื้อเรื่อง พี่เอกเป็นคนสั่งให้เด็กๆยิงหนังสติ๊กค่ะ ต่อกันข้อที่2เลยนะคะ เสียงดังเพี้ยเพี้ย เกิดจากอะไร กอไก่ เสียงเพื่อนๆโดนตี ขอไข่ เสียงหนังยางกระทบง่ามไม้ คอควาย เสียงกิ่งไม้ที่หัก ข้อนี้ตอบข้ออะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ เสียงหนังยางกระทบง่ามไม้ ข้อสุดท้ายค่ะ เด็กๆ มาเข้าค่ายร่วมกับชมรมใด กอไก่ ชมรมอนุรักษ์ป่าไม้และสายน้ำ ขอไข่ ชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ คอควาย ชมรมคืนผืนป่าให้สัตว์ ข้อนี้เด็กๆตอบอะไรคะ ปิ้งปอง ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ ชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ เด็กๆตอบถูกกันหมดเลยหรือเปล่าคะ ส่วนข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 10 ครูทรายจะให้เด็กๆกลับไปทำเป็นการบ้านแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูทรายกันเยอะๆนะคะเด็กๆ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับเนื้อหาการเรียนรู้ในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่ครูทรายสอนในวันนี้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าครูทรายจะนำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาบอกนั้น ติดตามชมได้เลยนะคะในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ